สวัสดีวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะมาทำนายผลล่วงหน้าของลอตเตอรี่ไทย ลาว และฮานอย หรือเวียดนาม โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ช่วยในการคำนวณ อ่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะ อีก สาม วันหวยไทยจะออก หวยไทยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ออกวันที่ สิบหก นะ คงไม่ได้เลื่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำนายผลของหวยไทยล่วงหน้ากัน สาม วันนะ ผมรันโปรแกรม หนึ่ง หวยไทย สอง หวยลาว สาม หวยเวียดนาม ศูนย์ ออกจากโปรแกรมผมเลือกหนึ่งนะครับ ตูม ตูม ผมไปที่ผลตารางเลยแล้วกันนะ อืม เรามาดูที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน สำหรับผลการทำนายออกมานะครับ เลขท้าย สอง ตัว การคำนวณในแบบแมทริกซ์ได้เลข สอง หลัก สิบ ชุด การคำนวณในแบบ frequency ได้เลข สอง หลัก สิบ ชุดเหมือนกัน ส่วนเลขรางวัลที่หนึ่ง นี่เรากะเล่นเอารางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> ด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลข หก หลัก สิบ ชุด สีเขียว และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลข หก หลักสีฟ้า สิบ ชุด ใครชอบแบบไหน เลขไหนตรงใจท่าน หรือท่านฝันมาแล้วตรงกับที่ผมทำนายไว้ <laughs> น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ ลองเลือกดูนะครับ โอเค วันที่ สิบหก เดี๋ยวเรามาตามผลกัน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ